ที่ผม list มาไม่ว่าจะเป็น snowmobile dog sled กวางลากเลื่อนจับปู เรือตัดน้ำแข็งนะ เห็นไหมว่ากิจกรรมมันเยอะมากเลยนะในการท่องเที่ยวฟินแลนด์ในช่วงฤดูหนาวนะครับ สวัสดีครับนะฮะสำหรับวันนี้ใน episode สองของฟินแลนด์นะครับนะท่านไหนที่เข้ามาชมยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับยังไงรบกวนกดเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ The Compass ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับนะผมแดนนี่ The Compass นะครับเรามาทำความรู้จักกับประเทศฟินแลนด์กันต่อนะฮะเนื่องจากว่าประเทศฟินแลนด์เนี่ยนะครับเป็นเมืองหรือว่าเป็นสถานที่จุดหมายปลายทางที่คนไทยนิยมไปเที่ยวมากนะฮะโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนนะครับนะสำหรับเมืองที่อยู่ใกล้เคียงนะครับนะที่ไปไม่ห่างไกลจากเฮลซิงกิมากนักนะถ้าเกิดว่าเรามีเวลานะฮะผมว่าไปเที่ยวที่เมืองตุรกุด้วยนะฮะถือว่าไม่เสียหลายนะครับเพราะเมืองนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศฟินแลนด์นะครับก่อตั้งเมืองมาอายุประมาณเจ็ดร้อยกว่าปีแล้วนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะจะมีทั้งปราสาทเก่ามีเขตเมืองเก่ามีร้านอาหารแบบดังๆนะฮะรวมทั้งมีจัตุรัสกลางเมือง Market Place ที่สวยงามนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือตุรกุเราวิ่งรถไปจากเฮลซิงกิแค่ชั่วโมงกว่าเท่านั้นก็ถึงแล้วนะฮะที่ตุรกุจะเป็นเมืองท่าด้วยนะครับก็จะมีท่าเรือที่ออกเดินทางประเทศไปที่สวีเดนได้เหมือนกันนะฮะสำหรับที่ตุรกุเนี่ยนะฮะนอกจากเมืองเก่าที่สวยงามนะก็จะมีโบสถ์นะ cathedral ประจำเมืองตุรกุที่เป็นสไตล์โกธิกนะครับท่านไหนที่ชอบสถาปัตยกรรมแบบสวยๆนะฮะไปที่ตุรกุไม่เสียหลายจริงๆนะฮะนอกเหนือจากที่ตุรกุแล้วนะครับเมืองใกล้เคียงก็จะมีเมืองนันทลีนะฮะเมืองนันทลีเนี่ยนะฮะจะเป็นเมืองอาบน้ำแร่นะครับเป็นเมืองรีสอร์ทนะฮะที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศ ฟินแลนด์เลยนะฮะมีรีสอร์ทนันทลีนะซึ่งคนในฟินแลนด์เองเนี่ยนิยมที่จะไปพักร้อนในช่วงฤดูร้อนกันแล้วก็ไปแช่น้ำอุ่นในช่วงฤดูหนาวด้วยนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราไปทีเดียวได้ถึงสองเมืองด้วยกันนะก็คือตุรกุแล้วก็นันทลีนะครับนะสำหรับในโปรแกรมที่เรา นิยมทำกันนะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับในช่วงฤดูหนาวซึ่งจะเข้ามาถึงในช่วงปลายปีนี้เนี่ยนะครับเมื่อไปเที่ยวฟินแลนด์แล้วหนีไม่พ้นเราจะต้องบินต่อกันไปเที่ยวที่เขตแลปแลนด์นะฮะเขตแลปแลนด์นะครับเมืองดังๆที่คนไทยนิยมแล้วก็รู้จักกันแล้วก็เป็นที่นิยมทั่วโลกนะครับก็หนีไม่พ้นเมืองโรวานิมีนะครับเมืองโรวานิมีเนี่ยฮะเป็นเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นประตูสู่ทิศเหนือของประเทศฟินแลนด์นะเนื่องจากว่าจะเป็นที่ตั้งของโรงแรมต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็จะมีหมู่บ้านซานตาคลอสนะครับก็คือซานต้าวิลเลจนะเราสามารถที่จะเข้าไปเที่ยวได้ที่นั่นนะครับซานต้าวิลเลจเนี่ยเข้าไปเที่ยวได้โดยไม่เสียตังค์นะครับแต่นิดนึงถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากถ่ายรูปกับซานตาคลอสเป็นที่ระลึกนะฮะเขาจะมีแพ็กเกจไว้ให้อันนี้ต้องเสียเงินนะครับสามารถที่จะเข้าไปถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้เขาจะโหลดเข้าไว้ในคลาวด์ให้เราไปโหลดที่บ้านได้เลยนะครับสะดวกมากเดี๋ยวนี้นะฮะแล้วก็ภาพจะออกมาสวยงามมากเรียกได้ว่าเป็นที่ระลึกที่ ที่ดีเลยนะฮะในการไปเที่ยวที่ rovaniemi นะครับสำหรับที่เมือง rovaniemi เนี่ยนะฮะจะมีกิจกรรมต่างๆให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับได้ทำอยู่เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าการขี่ dog sled นะครับนะไปฟาร์มกวาง Reindeer นั่ง reindeer sled นะครับขับ snowmobile นะหรือว่าจะไปเดินที่เขาเรียกว่า snowshoe นะครับถ้าเราใส่รองเท้าแบบปกติเนี่ยนะฮะเราไปเดินบนบนหิมะเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะจมใช่ไหมครับเดินยากนะฮะเขาจะมีรองเท้าชนิดหนึ่งที่เขาทำเป็นคล้ายๆบิ๊กฟุตนะเอาไว้ให้เราใส่เราสามารถจะเดินชมทิวทิวทัศน์นะในช่วงฤดูหนาวได้แบบสบายๆโดยที่ไม่จมลงไปในหิมะเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกอีกอย่างหนึ่งนะกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่มีชื่อเสียงและนิยมนะของนักท่องเที่ยวนะครับนอกเหนือจากนี้ก็คือการไปตกปลาน้ำแข็งนะฮะในบริเวณเมือง rovaniemi อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าประเทศ finland เนี่ยจะมีทะเลสาบกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น แห่งนะฮะฉะนั้นเนี่ยเมื่อช่วงฤดูหนาวมาถึง มันจะกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับเขาจะไปเจาะรูนะ บนน้ำแข็งผิวน้ำของทะเลสาบให้เป็นรูนะครับแล้วเขาก็จะใช้อุปกรณ์ คล้ายๆสว่านนะฮะเจาะลงไปจากนั้นเขาจะมีพวกอุปกรณ์ตกปลาต่างๆเนี่ยให้นักท่องเที่ยวได้ลอง มีประสบการณ์ในการตกปลาในช่วงฤดูหนาวกันนะครับนะนอกเหนือจากนี้ก็คือการขับ snowmobile นะฮะซึ่งอันนี้เป็นที่นิยมมากๆเลยนะของนักท่องเที่ยวแล้วก็โดยเฉพาะคนไทยนะครับถ้าไปกับของเราเนี่ยนะฮะซึ่ง ทาง The Compass ที่เราแนะนำโปรแกรมที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะฮะ จะเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างมีเวลาให้เราได้ขับ snowmobile อย่างยาวนานนะครับนิดนึงนะฮะเวลาที่เราซื้อทัวร์หรือว่าจะเดินทางไปเที่ยวประเทศ finland เนี่ย ทุกท่านต้องดูนิดนึงว่ากิจกรรมแต่ละอย่างที่ทางบริษัททัวร์แต่ละที่ที่จัดสรรให้เนี่ยนะฮะ มีเวลาที่จะใช้ทำกิจกรรมมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามันจะเป็นปัจจัยของเรื่องราคานะครับเนื่องจากว่าถ้าทุกท่านไปขับ snowmobile แค่ครึ่งชั่วโมงหรือว่าแค่สิบห้านาทีเนี่ยมันก็ไม่ได้อรรถรสนะฮะฉะนั้นเนี่ยการไปขับ snowmobile เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาอย่างต่ำประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับเพราะว่าไกด์ที่เขาพาเรานำทางเนี่ยนะเขาจะขับนำเราไปเราก็จะขับพร้อมกับเพื่อนรู้ใจอาจจะเป็น คนในครอบครัวเรานะครับนะหรือว่าเพื่อนร่วมคณะเนี่ยนะฮะนั่งซ้อนกันไปเนี่ยนะครับเขาก็จะพาเราเข้าไปยังป่าสนนะครับเข้าไปดู track ต่างๆไปดูลำธารที่มันกลายเป็นน้ำแข็งอาจจะมีน้ำยังพอไหลอยู่อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งมันจะเป็นจุดที่เขาคัดมาแล้วว่ามันสวยงามจริงๆนะฮะฉะนั้นต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงในการขับ snowmobile ถึงจะได้ชมบรรยากาศอย่างทั่วถึงนะฮะแล้วก็ได้ซึมซับบรรยากาศอย่างแท้จริงนะครับนอกเหนือจากนี้อย่างเช่น dog sled เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าท่านไปนั่งแค่แบบวนรอบนึงนะประมาณห้านาทีเจ็ดนาทีเนี่ยมันก็ยังไม่ได้อรรถรสนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องใช้ระยะทางประมาณ เจ็ดถึงสิบ กิโลนะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีในการนั่ง dog sled นะครับบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะไปนั่ง dog sled ทรมานสัตว์หรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะสุนัขพันธุ์ไซบีเรียน husky เนี่ยนะครับเป็นสุนัขที่เขาชอบในการออกกำลังกายออกวิ่งนะครับแล้วเชื่อไหมครับว่าถ้าเราผูกเขาไว้แล้วก็อยู่กับที่เนี่ยเขาจะเห่าแบบโอ้โหจนทุกท่านต้องอุดหูฮะมันดังมากนะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อเราไปนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วไกด์เขาปล่อยรถวิ่งนะครับมันหยุดเห่าทันทีฮะแล้วมันก็จะวิ่งอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรฮะมันเป็น routine มันเป็นหน้าที่มันเป็นสิ่งที่เขาชอบก็คือว่าเขาอยู่กับที่มันอาจจะรู้สึกหนาวอาจจะรู้สึกไม่ได้ออกกำลังกายนะครับฉะนั้น husky พวกนี้เขาจะนิยมวิ่งนะครับตาม track ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาทำไว้ให้นะครับแล้วมันก็จะเข้าไปในสวนเข้าไปในป่าสนอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้เห็นธรรมชาติด้วยนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะครับในการเดินทางท่องเที่ยวไปเที่ยวฟินแลนด์เนี่ยทุกท่านต้องดูให้ดีว่ากิจกรรมต่างๆนะครับที่มีจัดสรรไว้ให้เนี่ยมันมีครบไหมนะครับระยะเวลาในการทำกิจกรรมแต่ละที่เนี่ยเท่าไหร่หรืออะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็น มันเป็นเขาเรียกนะมันเป็นไฮไลท์นะครับมันเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้เพราะว่าเราไปเที่ยวทั้งทีมันจะได้คุ้มกับสิ่งที่เราเสียไปนะครับ นะสำหรับสองกิจกรรมที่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 เรานิยมนะอย่างเช่นก็คือที่ผมเล่าให้ฟังก็คือ dog sled นะครับหรือว่าขับ snowmobile นะฮะแล้วก็กวางลากเลื่อนนะครับเนื่องจากว่ากวางพวกนี้เนี่ยฮะเจ้า Reindeer เนี่ยมันเป็นสัตว์ท้องถิ่นของทางแถบแลปแลนด์นะครับทางแถบแลปแลนด์เนี่ยนะฮะคนที่อาศัยที่นั่นก็คือชาวแลปนะซึ่งเป็นคนเล่ร่อนที่อยู่อาศัยในบริเวณแถบนั้นเนี่ยเป็นเวลายาวนานนะฮะส่วนใหญ่คนพวกนี้เขาจะอยู่อาศัยทางทิศเหนือของประเทศนอร์เวย์นะประเทศสวีเดนนะประเทศ finland แล้วก็บางส่วนของประเทศรัสเซียนะฮะพวกนี้เนี่ยนะฮะอยู่อาศัยโดยการเลี้ยงกวาง Reindeer นะครับเพราะกวาง Reindeer เนี่ยนอกจากหนังเนี่ยนะครับเขาจะมาใช้ทำเครื่องนุ่งห่มแล้วนะฮะเนื้อเขาก็ใช้ทานด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะในโปรแกรมทัวร์นะฮะเดินทางไปเที่ยวฟินแลนด์เนี่ยนะครับผมว่ามันจะต้องมีสักมื้อหนึ่งเนี่ยที่เราจะได้ทานเนื้อเนื้อเนื้อกวาง Reindeer นะครับบางครั้งเราอาจจะลืมไปหรือไม่รู้ด้วยซ้ำเพราะว่าบางครั้งซุปที่เขามาเสิร์ฟเนี่ยเป็นซุปกวาง Reindeer นะฮะจริงๆแล้วกลิ่นไม่ได้มีความสาบเลยนะฮะรสชาติอร่อยนะครับแล้วคนฟินแลนด์เองคนทางทิศเหนือของประเทศฟินแลนด์หรือว่าคนนอร์เวย์เองเขาก็ทานกันเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับเนื่องจากว่ากวาง Reindeer มันจะมีไขมันน้อยนะครับนะแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยโปรตีนนะฮะฉะนั้นเนี่ยในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับเขาจะจัดกวาง Reindeer มาผูกกับ sled ให้เรานั่งเหมือนกับเรานั่งใน sled ของซานตาคลอสเลยนะครับแล้วก็จะวิ่งไปตาม track ต่างๆนะครับให้เราชมวิวทิวทัศน์อันนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำกันนะในการไปเที่ยวที่ แลปแลนด์แล้วก็เมืองโรวาเนมีนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับกิจกรรมที่กำลังเป็นที่นิยมนะและเป็นไฮไลท์มากๆเลยนะครับนะของการไปเที่ยวฟินแลนด์ในช่วงฤดูหนาวก็คือการไปจับปูนะครับ หรือที่เราเรียกว่า King Crab นะฮะตัวยาวประมาณสักเมตรครึ่งเนี่ยนะครับนะฮะส่วนใหญ่แล้วก็จะเอาขาแล้วก็ตรงบริเวณหน้าอกมันเนี่ยนะครับมานึ่งนะครับมาต้มนะให้เราทานกันนะฮะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับเมื่อเราบินไปถึงที่ฟินแลนด์แล้วเนี่ยต่อเครื่องขึ้นไปที่แลปแลนด์อาจจะขึ้นไปที่เมืองเลวีหรือว่าเมืองอีวาโลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะนั่งรถกันนะครับขึ้นไปยังชายแดนแล้วก็ข้ามฝั่งไปประเทศนอร์เวย์นะฮะบริเวณนั้นเนี่ยที่เมืองคิคเนสเนี่ยนะครับมันจะติดทะเลเหนือนะฮะทะเลเหนือในช่วงฤดูหนาวจะไม่เป็นน้ำแข็งนะครับในบริเวณชายฝั่งนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะมีกิจกรรมนะที่นิยมทำเป็นอันมากเลยอันนี้นะฮะเป็นไฮไลท์จริงๆก็คือเขาจะเอา snow sled เนี่ยนะครับนะฮะก็คือ snowmobile เนี่ยนะฮะมาผูก พ่วงนะกับ sled ด้านหลังให้เรานั่งแล้วไกด์เขาก็จะพาเราออกไปอย่างไกลเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะเจาะน้ำแข็งนะ เพื่อจะลงไปเอากระชังเนี่ยนะครับลงไปจับปูเขาทิ้งเอาไว้นะฮะค้างคืนนะครับแล้วเขาก็เอาปูขึ้นมาให้เราแล้วก็ได้เห็นแบบเป็นๆเลยนะครับนะแล้วเขาก็จัดการเอามาทำเป็นอาหารให้เราทานด้วยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญเลยนะครับของการท่องเที่ยวฟินแลนด์ในช่วงฤดูหนาวนะฮะนะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไปถึงที่นั่นเนี่ยนะครับพลาดไม่ได้เลยก็คือกิจกรรมการจับปูยักษ์หรือว่า King Crab นั่นเองนะครับนะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อเราไปที่นั่นเนี่ยเราต้องดูว่าเอ๊ะโปรแกรมเนี่ยมันมีครบไหมมี King Crab ไหมมีขับ snowmobile ไหมนะครับนะเสร็จเรียบร้อยนะฮะกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยที่พลาดไม่ได้นะเมื่อไปเที่ยวฟินแลนด์ในช่วงฤดูหนาวนะครับก็คือการนั่งเรือตัดน้ำแข็งนะฮะเรือตัดน้ำแข็งเนี่ยปัจจุบันนี้จะมีอยู่สองบริษัทด้วยกันนะครับนะฮะก็คือจะเป็นของประเทศสวีเดนหนึ่งบริษัทและอีกบริษัทนึงจะเป็นของฟินแลนด์นะฮะจริงๆแล้วเหมือนกันทั้งสองบริษัทนะครับสังเกตง่ายๆนะครับของฟินแลนด์จะเป็นสีดำของสวีเดนจะเป็นสีส้มนะฮะสำหรับตัวเรือนะครับนะฮะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของบริษัทไหนเหมือนกันทั้งสองบริษัทเพราะว่าเขาจะวิ่งอยู่ในอ่าวบอลติกเหมือนกันนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็จะมีกิจกรรมคล้ายๆกันก็คือลงไปในเรือเสร็จเรือก็จะกระแทกน้ำแข็งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับประมาณชั่วโมงกว่านะเมื่อไปถึงจุดตรงกลางที่เขาทำเอาไว้เป็นสระว่ายน้ำคือทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทเรือตัดน้ำแข็งเนี่ยเขาจะเจาะน้ำแข็งเอาไว้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ๆเลยฮะเหมือนกับเป็นสระว่ายน้ำเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะให้เราเปลี่ยนชุดนะครับเป็นชุด เขาเรียกว่า warm suit นะก็คือใส่เข้าไปแล้วมันจะอุ่นนะฮะใส่เพื่ออะไรครับใส่เพื่อให้เรา ลงไปแช่ในน้ำ นะฮะทุกท่านดูตามภาพนะครับนะที่มีขึ้นอยู่เนี่ยนะฮะภาพแบบนี้รูปแบบนี้เลยนะฮะชุดแบบนี้เลยนะครับชุดแบบนี้เลยนะฮะที่เจ้าหน้าที่เขาจะเตรียมไว้ให้เรา นะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมแนะนำเลยฮะไปถึงจะต้องลงน้ำไกด์ที่ไปด้วยเนี่ยนะฮะเขาจะมีหน้าที่ถ่ายภาพให้เรานะครับฝากกล้องฝากโทรศัพท์มือถือไว้กับไกด์ได้เลยเขาจะเก็บภาพให้กับทุกท่านทั้งก่อนลงน้ำตอนลงน้ำแล้วขึ้นมาบนฝั่งอีกรอบหนึ่งนะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับนั่งเรือตัดน้ำแข็งแล้วจะต้อง ลงไปแช่ในน้ำที่ติดลบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศานะครับแต่ทุกท่านจะรู้สึกอุ่นครับเพราะว่าชุดที่เขาเตรียมให้เนี่ยน้ำจะไม่เข้านะแล้วมันก็สามารถป้องกันความหนาวเย็นได้เป็นอย่างดีนะฮะอันนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญนะครับก็คือการนั่งเรือตัดน้ำแข็งนั่นเองนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะฮะกิจกรรมที่พลาดไม่ได้นะครับที่ผม list มาไม่ว่าจะเป็น snowmobile dog sled กวางลากเลื่อนจับปูเรือตัดน้ำแข็งนะฮะเห็นไหมว่ากิจกรรมมันเยอะมากเลยนะในการท่องเที่ยวฟินแลนด์ในช่วงฤดูหนาวนะครับที่พลาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งแต่อันนี้เราไม่สามารถที่จะการันตีได้นะครับว่ามันจะเกิดขึ้นวันไหนเวลาอะไรแต่สามารถที่จะคำนวณได้ว่าคืนนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดไหมก็คือการล่าแสงเหนือนั่นเองนะครับ สำหรับการล่าแสงเหนือเนี่ยนะฮะทุกท่านทราบไหมว่าเมืองที่อยู่เหนือจากเส้น Arctic Circle ขึ้นไปก็คือละติจูดที่หกสิบหกองศาเหนือเนี่ย จะสามารถมองเห็นแสงเหนือได้ในช่วง ฤดูหนาวจริงๆตั้งแต่กลางเดือนกันยายนจนถึงกลางเดือนเมษายนนะฮะทุกท่านจะสามารถเห็นแสงเหนือได้นะฮะเมืองที่มีโอกาสได้เห็นนะในฟินแลนด์ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองโรวาเนมีอีวาโลเลวีแล้วอีกหลายๆเมืองของประเทศนอร์เวย์เราขึ้นไปที่คิกเกเนสเราก็มีโอกาสได้เห็นด้วยนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะครับโปรแกรมทัวร์ที่ขึ้นไปอยู่บนแลปแลนด์นานเท่าไหร่ก็แปลว่ามีโอกาสได้เห็นแสงเหนือมากขึ้นเท่านั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราต้องดูโปรแกรมที่ว่าเออไปนอนแถวแลปแลนด์หลายๆคืนนะฮะเพราะมันจะมีโอกาสได้เห็นแสงเหนือมากขึ้นนะครับและที่สำคัญในวันที่อากาศดีๆนะฮะในสมมุติว่าเราไปนอนทางเหนือเนี่ยของแลปแลนด์เนี่ยนะฮะประมาณสักสี่คืนหรือห้าคืนเราก็จะดูกันนะฮะในแอปพลิเคชันนะครับนะค่า เค พี ว่ามันมีสูงแค่ไหนคืนนี้น่าจะเห็นเราก็จะจัดรถเอาไว้นะครับหลังจากทานอาหารค่ำเพื่อจะออกไปล่าแสงเหนือกันนะฮะเชื่อไหมครับว่าคนขับเนี่ยเขาจะมีเส้นทางเขาจะมีจุดที่แบบเขา mark เอาไว้ในใจนะฮะของเขาเพราะว่า เขาเป็นคนท้องถิ่นจริงๆเขาจะรู้ว่าจุดไหนที่มันสามารถจะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ จุดที่มองเห็นได้ชัดเจนชัดเจนก็คือจุดที่อยู่เหนือจากเส้น Arctic Circle และต้องอยู่ห่างจากเมือง ทำไมต้องอยู่ห่างจากเมืองครับเพราะแสงไฟจากเมืองมันจะกลบแสงของ aurora นั่นเองนะฮะฉะนั้นทุกท่านนะจะต้องตามคนขับรถซึ่งเขาจะมีประสบการณ์อย่างสูงเลยกับไกด์ทัวร์เราเนี่ยนะครับก็จะพาไปยังจุดที่สามารถชมแสง aurora ได้ นะฮะฉะนั้นเนี่ยนะครับยิ่งไปพักในเขตแลปแลนด์ จำนวนคืนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสได้เห็น aurora มากขึ้นเท่านั้นนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะเห็นไหมว่าเห็นไหมครับว่าโปรแกรมทัวร์ไปเที่ยวฟินแลนด์เนี่ยมีกิจกรรมแทบทุกวันเลยแล้วก็กิจกรรมแบบสนุกสนานทั้งนั้นนะครับนอกเหนือจากเมืองอีวาโลนะครับเมืองโลวานิมีเมืองซาลิเซลกานะครับเมืองคิคเนสที่เราจะไปแล้วนะฮะอีกเมืองหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์และคนไทยเรายังไม่ค่อยรู้จักมากนักนะฮะก็คือเมืองเลวีนะครับเมืองเลวีเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่ดังที่สุดเมืองหนึ่งของฟินแลนด์เพราะว่าคนฟินแลนด์นิยมไปเล่นสกีกันที่นี่ ที่ rovaniemi จะไม่มีภูเขานะฮะจะไม่มีภูเขาที่เล่นสกี จะต้องวิ่งไปอีกประมาณ สอง ชั่วโมง ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมงนะครับ ก็จะไปถึงที่เมืองเลวีนะที่นั่นมีสนามบินด้วยนะฮะ แต่ก็สามารถไปได้ด้วยรถยนต์นะครับ จากเมือง rovaniemi ไปแป๊บเดียวนะชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วนะฮะที่นี่มีอะไรบ้าง มีกระเช้าให้เราขึ้นไปชมวิวสูงๆจุดชมวิวนะครับ แล้วก็มีลานสกีให้เราไปไถเล่นนะครับ แล้วก็มีเมืองเก่าน่ารักมากนะฮะรวมทั้งมีกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงฤดูหนาวหลากหลายให้เราได้เล่นกันที่นั่นนะ ก็คือว่าถ้าเกิดไปฟินแลนด์แล้วไปแลปแลนด์แล้วพลาดไม่ได้ที่จะไปเลวีนะเพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับมีกิจกรรมเยอะจริงๆ แล้วได้พบปะผู้คนได้เห็นคนฟินแลนด์เขามาเล่นกิจกรรมกันทั้งเด็กมาฝึกเล่นสกีอะไรแบบนี้เขาก็จะไปเล่นกันที่นั่นนะครับนะนอกเหนือจากกิจกรรมแล้วก็เมืองต่างๆ ที่น่ารักน่ารักและสำคัญของแลปแลนด์แล้วเนี่ยนะฮะ ก็พลาดไม่ได้เมื่อเราไปเที่ยวฟินแลนด์ในช่วงฤดูหนาว ทุกท่านคงอยากจะนอนพักท่ามกลางดวงดาวนะครับ อยากจะนอนแล้วเกิดลืมตาขึ้นมาเห็นแสง aurora ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีสักคืนหนึ่งนะครับที่เราได้ไปนอน ใน โรงแรมที่เป็น glass igloo นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะโรงแรมที่เป็น glass igloo เนี่ยนะครับกำเนิดขึ้นมาจริงๆในประเทศฟินแลนด์เป็นประเทศแรกนะครับที่ทำขึ้นมาเพื่อจะรับนักท่องเที่ยว แล้วก็กลายเป็นกระแสนิยมนะครับกลายเป็น ไวรัลไปเลยนะครับเวลาที่ไปเที่ยวฟินแลนด์นะครับในช่วงฤดูหนาวนะสักคืนหนึ่งจะต้องไปพักใน glass igloo ให้ได้นะครับจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ย glass igloo ในประเทศฟินแลนด์เนี่ยมีเยอะมากนะครับเป็น สิบ แห่งนะครับผมจะไม่บอกนะว่าแห่งไหนดีแห่งไหนดีกว่ากันอะไรแบบนี้นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย glass igloo ที่ฟินแลนด์ทุกๆที่เนี่ยนะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความสวยงามมีความน่ารัก เป็น เอกลักษณ์ของเขาเองนะฮะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ทุกท่านไปพัก glass igloo ที่ฟินแลนด์เนี่ยนะครับ ในบริเวณเขตแลปแลนด์ขึ้นไปเนี่ยผมว่าก็จะได้อรรถรสพอๆกันนะครับเพราะยามค่ำคืนท้องฟ้ามันปิดมืดมิดเนี่ยนะฮะมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเราก็สามารถจะเห็นวิวทิวทัศน์ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ นะอย่างที่ผมจะแนะนำนะครับ glass igloo ตอนนี้เนี่ยนะฮะมีอยู่หลายที่มากๆเลยนะครับ อย่างเช่นที่ Arctic Snow Hotel นะครับนะอันนี้ ก็จะมีความทรงแปดเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีกระจกครอบทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าที่อากุก้ารีสอร์ทนะฮะครึ่งหนึ่งจะเป็นไม้อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นกระจกนะครับ หรือที่ต้นกำเนิดเลยก็คือที่คักซารักตาเนนนะฮะ Arctic Resort นะตอนนี้เขาขยายใหญ่มากนะอันนี้จะอยู่ที่ เมืองซาลิเซลตานะครับนะก็จะเป็น original เลยสำหรับที่นี่ใครที่ต้องการแบบ original นะฮะแต่ว่าเขาจะมี สอง แบบก็คือเป็น small igloo แล้วก็เป็นตัวที่เป็น igloo ตัวใหญ่นะครับถ้าเป็น small igloo เนี่ยจะมีเฉพาะห้องส้วมนะครับแต่ว่าต้องไปใช้ห้องน้ำรวมอะไรแบบนี้นะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะฮะหรือว่าถ้าอย่างในเมือง rovaniemi นะฮะก็จะมี Santa Glass Igloo นะครับ Snowman Glass Igloo นะฮะอย่าง Snowman Glass Igloo เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ชอบ เอ่อมาเดินช้อปปิ้งนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ของแบรนด์เนมนะฮะเพราะว่าตัว Snowman Glass Igloo เนี่ยจะอยู่ติดกับ Santa Village นะครับก็กลางคืนทุกท่านเดินออกมาถ่ายรูปที่ Santa Village ได้เขาจะเปิดไฟไว้ทั้งคืนอะไรแบบนี้ หรือตอนเช้าต้องการอยากจะถ่ายรูปกับซานตาคลอสอยากมาจองคิวเร็วๆทุกท่านนอนที่ตรงนี้ตอนเช้าเดินออกมาแล้วจองคิวได้เลยอะไรแบบนี้นะครับนะหน้าตาของ snowman เนี่ยก็อาจจะดูแปลกๆเพราะมันจะเป็นทรงแบบแหลมๆสูงๆแต่ก็สวยดีนะครับนะฮะที่สำคัญคือที่ snowman เนี่ยเขาจะมีจากุชี่กลางแจ้ง น้ำจะอุ่นด้วยนะฮะทุกท่านสามารถไปแช่ได้เลยเป็น private jacuzzi นะครับ สำหรับที่เมืองเลวีนะฮะก็จะมี glass igloo นะครับนะอันนี้สวยสวยมากจริงๆนะเพราะว่าเขาจะตั้งอยู่บนเนินเขานะชื่อว่า Golden Crown Glass Igloo นะครับใหญ่มากนะฮะแล้วก็มีทั้งห้องน้ำห้องอาบน้ำรวมทั้งร้านอาหารเขาก็เป็น กระจกทั้งหลังเหมือนกันนะฮะ ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยจุดหนึ่งนะของเลวีเลยถ้าเกิดไปพักที่นี่เพราะว่ามันจะอยู่บนบนหน้าผานะฮะเวลาที่เราพักเรานอนเสร็จเรียบร้อยตอนกลางคืนเรา เอ่อเราตื่นมาเพื่อจะดู aurora อย่างเงี้ยนะฮะถ้าเกิดวันที่ท้องฟ้าใสๆเนี่ยเราจะมองเห็นตัวเมืองด้วยมองเห็น aurora ด้วยสวยมากนะครับ นะสำหรับอีกตัวหนึ่งนะก็จะอยู่ที่หมู่บ้านลานัวนะฮะอันนี้ก็คือ Arctic Fox นะฮะ Arctic Fox เนี่ยก็จะเป็นทรงเหลี่ยมๆนะครับนะแล้วก็เป็นกระจกทั้งหลังเหมือนกันจะอยู่ใกล้ๆกับสวนสัตว์ลานัวนะฮะก็ ถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวสวนสัตว์ลานัวก็จะสามารถไปดูไอ้นี่ฮะหมีขั้วโลกนะครับนะหมีขาวเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่สวนสัตว์นี้แล้วก็พวกสัตว์ฤดูหนาวก็จะอยู่ที่นี่เยอะฉะนั้นเขาก็เลยสร้างตัว glass igloo ขึ้นมาเพื่อจะรองรับนักท่องเที่ยวนะฮะก็น่ารักดีนะครับนะนอกเหนือจากนี้นะก็จะมีที่ Wilderness ที่ Inari นะครับนะ Santa Hotel Aurora นะฮะที่ โรสโตนะครับนะแล้วก็ จะมี Northern Light Village นะครับ Northern Light Village เนี่ยจะมีสองที่เลยนะมีทั้งที่เลวีแล้วก็มีทั้งที่ซาลิเซลกานะฮะ นะ glass igloo มีเยอะมากในปัจจุบันนี้นะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับนะทุกท่านก็สามารถที่จะเลือกดูได้ว่าเอ๊ะตัวไหนอยู่เมืองไหนนะเหมาะกับเวลาไหมที่จะไปพักหรืออะไรแบบนี้นะครับถ้าเป็นช่วงปีใหม่เนี่ยนะผมคิดว่าห้อง glass igloo เนี่ย เต็มก่อนล่วงหน้าเป็นปีนะครับปกติที่เราทำงานกันเนี่ยเราก็ต้องจองล่วงหน้ากันเป็นปีเพื่อจะได้ห้องพักที่ glass igloo นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนาเนี่ยก็อาจจะแบบ มีโอกาสที่ได้ห้องพักง่ายกว่าหน่อยนึงนะเพราะว่ามันจะมีเวลาที่เราสามารถที่จะสับหว่างได้นะแต่ถ้าเป็นปีใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าคนจากทั่วโลกจะไปเที่ยวฟินแลนด์กันทั้งนั้น นะครับนะก็ยังไงผมฝากโปรแกรมนะฟินแลนด์นะครับนะสำหรับในช่วงฤดูหนาวเอาไว้ด้วยนะเผื่อว่าหลังจากที่เราฉีดวัคซีนกันแล้วนะฮะเดินทางกันได้แล้วนะประเทศฟินแลนด์ประเทศไอซ์แลนด์หรือว่าประเทศที่เขาจะเริ่มเปิดรับท่องเที่ยวเนี่ยนะก็น่าจะเป็นโอกาสที่เราจะได้เที่ยวกันก่อนนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตาม The Compass ด้วยนะครับจะได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ